สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง August Craft จะมาชวนเพื่อนๆทำกระเป๋าสำหรับใส่ของใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นขนาดพกพา ซึ่งเราสามารถใส่อุปกรณ์แล้วก็ใส่ลงไปในกระเป๋าได้อีกทีนะคะ เป็นกระเป๋าชนิด ปากรูดนะคะ เราจะใช้วิธี รูดปิดปากกระเป๋านะคะ ซึ่งง่ายสะดวกต่อการใช้งานค่ะ นะคะ รูดแล้วก็ปิดสนิทแบบนี้เลยค่ะ อุปกรณ์นะคะที่วันนี้ช่อง August Craft นะคะ จะมาทำเป็นตัวอย่าง ให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเป็นไหมพรมขนาด 4 ply ค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมี จะใช้เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าใช้ขนาดเท่ากัน ไหมพรมเส้นขนาดเท่ากัน เพื่อนๆก็ทำตามแบบได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้กระเป๋า ขนาดตามที่ทำให้ดูนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ 34 นะคะ จะใช้เข็มทองทิวลิปด้านเบอร์ 5 นะคะ ในการถักวันนี้นะคะ พอเราได้ 34 โซ่แล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะทำตัวก้นกระเป๋านะคะ ขึ้นโซ่ 1 นะคะ เราจะทำฐานข้างล่างนี้นะคะ พลิกกลับมา แล้วเราจะถัก แบบ X นะคะ แบบไม่พันหัวเข็มนะคะ ทางสันด้านหลังของกระเป๋านะคะ ทางสันด้านหลังของโซ่ค่ะ แบบนี้นะคะ ถักแบบ X อะค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบไม่พันหัวเข็มนะคะ หรือที่เรียกว่า Single Crochet ค่ะ ถักไปจนสุดแถวเลยนะคะ ถักทางสันของโซ่เนี่ยค่ะ เพื่อเป็นการขยายก้นกระเป๋าให้มันกว้างออกมาอีกนิดนึง แทนที่ จะเป็นก้นถุงแบบบีบใช่ไหมคะ อันนี้มันก็จะขยายออกมานิดนึงอะค่ะ พอเราถักไปจนถึงสุดแถวนะคะ โซ่สุดท้ายของสุดแถวอะค่ะ เราจะทำ x 3 ครั้งใน 1 โซ่นะคะ ใน 1 ช่องอะค่ะ เพื่อเป็นการขยายตรงหัวมุมนะคะ พอขยายแล้วเราก็จะได้หัวโค้งแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ เริ่ม x ที่หลักถัดไปได้เลยค่ะ พอเราถักมาจนสุดปลายแถวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเหมือนฝั่งทีแรกที่เราต้องทำ x 3 ครั้งใน 1 ช่องใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเราทำ x ไปแล้ว 1 ช่อง เราก็จะทำแค่ 2 ครั้งพอนะคะ เราทำ x 2 ครั้งเพื่อเป็นหัวมุมนะคะ แล้วก็จบ แถวด้วยการถักเลื่อนห่วงนะคะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ แถวต่อไปนะคะ เราจะเริ่มด้วยโซ่ 3 ค่ะ เราจะทำก้นกระเป๋านะคะ แถวแรกของก้นกระเป๋าเนี่ยค่ะ ทำไป1รอบนะคะ เราจะใช้วิธีการถักแบบพันหัวเข็มนะคะ ทำแบบพันหัวเข็มไปอีก1รอบนะคะ พอเราถักพันหัวเข็มนะคะ มาจนถึงปลายแถวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มช่วงลายกระเป๋าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้มุมแบบนี้นะคะสองฝั่งก็จะเป็นมุมแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มช่วงลายของกระเป๋าแล้วนะคะ โดยการที่เราจะขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งลงที่ช่องถัดไปนะคะ แล้วก็ถักโซ่2ค่ะ ข้ามไป2หลักนะคะ ลงหลักที่3เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ถักโซ่2ค่ะ ลักษณะที่ได้จะเป็นช่องทึบแล้วก็ช่องว่างนะคะ ช่องทึบ1แล้วก็ช่องว่าง1นะคะ ก็คือจะสลับกันไปแบบนี้นะคะ โซ่2ข้ามไป2ลงช่องที่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มต่อไปได้เลย เห็นไหมคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นทึบ1ว่าง1นะคะ ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ แถวที่1นะคะ มาจนถึงปลายแถวแล้ว เราจะใช้วิธีถักแบบเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงเพื่อชิดแถวนะคะ นี่นะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลายที่ได้ก็จะเป็น ทึบ1โป่ง1เห็นไหมคะ ทึบ1โป่ง1แบบนี้นะคะ แถวต่อไป แถวที่2นะคะ เราจะทำสับหว่างค่ะ โดยเราจะทำพันหัวเข็มในช่องลงที่ช่องว่างนะคะ เราจะขึ้นโซ่5ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะข้ามไปลง ตรงช่องว่างนะคะ พันหัวเข็มตรงลงตรงช่องว่างนะคะ แล้วเรา พอพันหัวเข็ม2ครั้งลงในช่องว่าง ทำโซ่2แล้วก็ข้ามช่องทึบแถวแรกอะค่ะ ข้ามไป มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะทำแบบสับหว่างอะนะคะ สลับลายกันนะคะ โซ่2นะคะ แล้วก็ข้ามไปลงในช่องว่าง จบแถวแล้วนะคะ เราจะลงพันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ แล้วเราก็จะเกี่ยวช่อง โซ่ที่3อะค่ะ 1 2 3 นะคะ ถักแบบเลื่อนห่วงนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะได้ลักษณะเหมือน กับว่าเราทำแบบสับหว่างนะคะ แถวต่อไปขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงในช่องว่าง1ครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่2แล้วก็ข้ามไปลงในช่องว่างต่อไปได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ที่เราขึ้นแถวใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำขึ้นไปอะค่ะ จนได้ความยาวได้ขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ว่าจะอยากได้สูงเท่าไหนนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ ถักมาจนได้ความยาวเท่าตามที่เราต้องการแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ถักความยาวตามที่ต้องการแล้วค่ะ เพื่อนๆจะถักให้มากกว่านี้หรือสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆต้องการขนาดเท่าไหนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ จบได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ดึงมันแบบนี้นะคะ เราก็ตัด ก็ทำแบบนี้นะคะ ส่วนปลายไหมตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ เก็บ ปลายไหมให้เรียบร้อยได้ค่ะ นะคะ เราจะใช้เข็ม Crochet นะในการไม่ใช่ <laughs> เข็มปัก เขาเรียกว่าอะไรอะปักคอสติสอะค่ะ หรือที่ใช้ปักเฟรมอะค่ะ นี่นะคะ นะ แล้วก็เราก็จะเก็บนะคะ จะซ่อนปลายไหมก็คือร้อยไขว้ไปไขว้มาค่ะ ร้อยไขว้ไปไขว้มา แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ร้อยไปตาม ช่วงที่เราถักแบบนี้ค่ะ ค่ะ พอเราเก็บ ตัวปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาถักสายที่ใช้รูดปากกระเป๋านะคะ เราก็จะถักแบบโซ่ธรรมดาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ สายรูดกระเป๋าแล้วนะคะจำนวน2เส้นนะคะเราก็ร้อยเข้าไปนะคะนับลงมาช่องที่นับลงมานะคะ1 2 3นะคะแถวที่3ลงแถวที่4นะคะแถวที่4นะคะก็ร้อยไปตาม เนี่ยค่ะ ไปตามช่องของลายได้เลยนะคะ ก็ขึ้นลงขึ้นลงตามนี้เลยอะค่ะ สลับกันขึ้น1ช่องลง1ช่อง แบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะเราก็มัดธรรมดาเลยมัดแบบนี้นะคะ นี่นะวนแบบนี้นะคะ พอเราร้อยเสร็จอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะร้อยเสร็จเป็นตึงฝั่งแล้วใช่ไหมต่อไปก็ฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งตรงข้ามเราจะร้อยอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะ สับกันนะคะ คือ เมื่อกี้เนี้ยที่เราร้อยจากฝั่งนู้นมาใช่ไหมมันจะอยู่ข้างบนแบบนี้ใช่ไหมคะฝั่งนี้เราก็เอาลงข้างล่างอีกเส้นหนึ่งอะนะคะเราก็ลงข้างล่างแล้วก็เราก็ร้อยสลับขึ้นลง ไปได้เลยค่ะตามช่องลายของเราอ่ะที่เราถักกันแล้วนะคะ มันก็จะพอดีเลย นี่นะคะ แล้วก็ ร้อยสายสลับขึ้นลงได้เลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมพอเราร้อยมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะแล้วก็ผูกปมได้เลยเหมือน กับอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ผูกปม แบบนี้นะคะ ผูกปมไว้เลย ตรงสายที่ยาวเนี่ยถ้าเราไม่ชอบให้ยาวแบบนี้นะคะเราก็ตัดให้มันสั้นได้นิดนึงนะคะ นี่นะคะให้สั้นได้นิดนึงเสร็จแล้วเราก็รูดเห็นไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเห็นไหม เพียงแต่ว่าใบนี้ไม่ได้มีสี สองสีเป็นสีเดียวใบหรือ ใบนี้เป็นสองสีแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะชอบลักษณะไหนสองสีหรือว่าหนึ่งสีนะคะ แบบนี้นะคะทำตามกันได้เลยนะคะไม่ยากแล้วก็ออกมาสวยงามเลยค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูกันอีกเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ